สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ศาสตร์แห่งการโปรดสัตว์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับก็ หลังจากเว้นไปเกือบเดือนมั้งใช่ไหม เพราะว่าไปโปรดสัตว์มานะไปโปรดแถวภาคกลางมานะครับจนโปรดจนแผ่นดินไหวเลย <laughs> นะก็ กลับมาก็ยังยุ่งๆอยู่นะครับแต่ว่าเอาสักเทปหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องทำไมทำตามพิธีล้างคุณไสยแล้วถึงไม่คลายสักทีนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับหลายสาเหตุอย่างแรกเลยที่เป็นปัญหาใหญ่คือทุกคนคาดหวังว่าจะหายว่าจะคลายว่าจะจบ นะครับ คือไม่มันเจอความบีบคั้นกดดันจากเวทนาที่มันโดนทำอ่ะ นะครับกดดันอยู่ตลอดเวลามันทุกข์ มันอยากดิ้นดิ้นรนหาทางออกอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตัวนี้กลายเป็นสิ่งที่บัง บังทันทีนะครับ นะยากเนาะ เอออันที่สองก็คือ เอ่อ เรียกว่าไปใช้วิชาปนไปปนมั่วไปหมดนะ คือโปรดด้วยสวดมนต์ด้วยนั่งสมาธิด้วย มันคนละเรื่องเลยนะครับเพราะว่าการใช้อานุภาพในการโปรดเนี่ยมันเกิด มันเกิดจากการคลายจากความเป็นจิต นะคลายนะออกจากตัวเอง แต่ว่าการไปนั่งสมาธิเนี่ยหรือการไปสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการรวมรวมจิต พอรวมปุ๊บก็เป็นตัวเองในนั้นน่ะ นะแล้วมันจะมันจะใช้อานุภาพยังไง นะครับแล้วการนั่งสมาธิมันได้เสริมการใช้อานุภาพด้วยนะครับ นะเพราะว่าเวลาใช้อานุภาพเรื่อยๆเนี่ยนะพอคลายตัวเองปั๊บเนี่ย มันพอมันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยจิตนะ มันก็เลยกลายเป็น ความสงบในตัวมันเองแบบที่ไม่ต้องไปทำ เออแบบสุญญตานะสมาธิแบบสุญญตามันคือมันว่างจากตัวตน อย่างนี้นะ ก็คือพอไปปนมั่วบางคนใช้อานุภาพด้วยใช้เบี้ยแก้ด้วยใช้ ใช้หมอผีด้วยไปกันใหญ่เลยตอนนี้มั่วเละเทะหมดเสร็จแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผลก็ กลายเป็นว่าก็ ก็ตัวเองทำอ่ะนะไม่ใช่ผมนะ เออหลายคนก็คลายออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ อีกอย่างหนึ่งคือที่ทำให้มันไม่ได้ผลคือเงื่อนไขของตัวเอง ฉันไม่อยากโดนอย่างนี้อีกแล้ว เอาว่าวิบากมันมีอยู่ก็ต้องโดนไหม ไม่ไม่อยากจะเจออย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่เงื่อนไขในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต เงื่อนไขที่อยากเจอไม่อยากเจออะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้มัน มันอึดอัดขัดเคืองในตัวเองแล้วมันจะเจอสิ่งนี้กระทบได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า พวก กลุ่มที่ใช้คุณไสยมนต์ดำพวกนี้เขาจะรู้จิตเรานะครับ มันคือพอมีเงื่อนไขอะไรก็ตามเขาจะขยี้ตรงนั้นแหละนะ เขาจะขยี้เขาจะทำลายตรงนั้นนะครับ นั้นพอไม่มีเงื่อนไขปุ๊บเนี่ยมันก็กว้างเลยไร้ขอบเขตออกไป ความอึดอัดขัดเคืองทั้งหลายที่มีมีอยู่ในกายในใจทั้งหลายมันจะคลายออกไปหมดเลย นะครับ นั่นคือเงื่อนไขต่างๆที่คุณยึดยื้ออยู่ทั้งหมด มันยื้อไม่ได้นะครับมันยื้อไม่ได้ แล้วสิ่งนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่ปิดบังไม่ให้มันคลายออก นะ โหแต่ละอย่างนะ มันสวนทางหมดเลยนะ <laughs> มันสวนทางกับทางโลกหมดเลยที่ต้องได้ต้องมีต้องหลุดต้องพ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเงี้ย นะครับ นะ แล้วก็ หลายคืออีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ใช้รู้ใช้เห็นเยอะเกินไป นะครับพอก็ส่งอะไรมาปุ๊บรู้สึกเห็นกลัว นะครับปั่นเอาปั่นกลัวก็คือก็คือเกิดจิตนั่นแหละนะจิตก็คือเกิดความกลัวขึ้นมานะครับมันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่เขาปั่นเอานะเพราะว่าเขาจะทำเราก็ต้องให้เราเกิดจิตก่อน ทีนี้คือพอเราไม่เกิดจิตก็คลายตามคลายตามคลายตาม นะครับนะเราส่งอนุภาพไปก็คลายตาม อนุภาพเนี่ยมัน มันกันไม่ได้ด้วยอะไรนะคืออย่างพวกตะบงตะบะอะไรอะส่งไปเจอกำพงกำแพงมันชนนะชนแล้วก็กระเด็น แต่อนุภาพเนี่ยทะลุออกหมดนะทะลุหมดเลยนะครับ ไร้ขอบเขต นะเพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมือนกันเลยนะเออไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่ต้องไปดิ้นหนีดิ้นสู้ด้วยนะยอมก่อนนะใจก็ต้องยอมก่อนง่ายๆนะเงื่อนไขต่างๆทั้งหลายก็ยอมไปก่อน นะไม่ต้องไม่ต้องยอมเพื่อที่จะหลุดนะอย่าเพื่อนะ อย่าใช้คำว่าเพื่อเด็ดขาดเลยนะมันจะทำให้ สุดท้ายมันก็วนเวียนในการเอาเหมือนเดิมนะว่างั้น นะครับ นั่นแหละอันนี้คือเหตุผลหลักๆที่เจออยู่ทุกวัน แล้วก็จะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วอีกอย่างนึงคือพวกที่ เข้ามาแล้วไม่โปรดต่อเนื่องนะครับเอาแค่วันโกนวันพระตั้งป้อมเลย นะโปรดไม่โปรดต่อเนื่องนะ เออ แล้วทางนั้นก็พอคลายออกสักแป๊บหนึ่งก็ไม่คลายแล้วมันก็เอาอีกละ ใส่มาอีกละใส่มาอีกละอย่างเงี้ย คือต้องโปรดเรื่อยๆโปรดตลอดนะครับโปรดไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่วันโกนวันพระก็โปรดไป นะถึงแม้มันจะหายกระแสหายแล้วก็โปรดไปอีก นะเพราะว่า เวลาวิบากคุณไสยเปิดสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวส่วนที่เหลือที่ลักษณะ เรียกพันธุกรรมเดียวกันนะกรรมลักษณะเดียวกันมันจะมา เรื่อยๆนะครับนั่นคือโปรดไปเลย นะให้มันเป็นธรรมดาของชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยนะให้ความสว่างไสวไปเลย นะอันนี้คือสำคัญเหมือนกันสำคัญเหมือนกันนะ เออนั่นแหละ แล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวนึกก่อน นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นจากเป็นจากตัวผู้โปรดเองแหละนะ คาดหวัง เออแล้วพวกที่แบบนี่อีกไอ้พวกที่แบบอยากจะให้ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันคือมันช่วยไม่ได้ นะคือที่นี่คือช่วยสุดแล้วสุดทางแล้ว ก็คือสอนให้โปรดเองเพราะวิบากของตัวเอง เพราะว่าสมมุติถ้าผมไม่ช่วย คุณรอดได้ไปครั้งครั้งเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนี้กรรมนั้นมีกับคุณ คุณต้องเคลียร์เอง มันคือสอนไว้หมดแล้วนะครับให้บทขอขมากรรมอะไรไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ มันคือลุยเองเลยนะครับลุยเลยนะ เออนั่นแหละ มีอะไรปรึกษาได้แต่ว่าอย่ามาร้องขออะไรเยอะ <laughs> นะร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยไม่ได้นะ เออ คือบางคนไม่เชื่อก็ไปหาที่อื่นก็ลองดูก็ได้นะครับเพราะว่า จะทำให้วิบากกรรมที่มีอยู่มันซับซ้อนแล้วก็ เรียกว่ายืดยาวไปนะครับยืดยาวไป คือมันวิธีการแก้กรรมอย่างเดียวก็คือวิธีการคลายกรรมให้เรื่อยๆนะคลายให้อย่างเดียวนะ ทำไปแก้ไม่ได้นะ ถ้าไปแก้คือเอากรรมไปแก้อย่างเงี้ยกลายเป็นสองกรรมเลย นะต้องคลายช่วยจบช่วยไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แล้วมันจะจบของมันเองแต่เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะไม่ต้องไปสนใจอย่างเงี้ย ไม่ต้องคาดหวังตั้งเอากับชีวิตอีกแล้วเอาไม่ได้ ไอ้พวกที่วนเวียนอยู่ทุกวันทุกวันก็ก็คือเอาไม่ได้เวียนเกิดเวียนตายเอาไม่ได้หมดนะครับ นั่นคือไม่ต้องไปตั้งอะไรโปรดอย่างเดียวเลย นะ เออนั่นแหละมีอะไรอีกนึกก่อน นะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากตัวผู้โปรด นะครับส่วนแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือไปฟังคนอื่นมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย คุณจะมาผสมผสมทีไรก็มั่วทุกทีก็เละทุกทีนะ เออ นั่นแหละ นะคือสำคัญเลยคืออย่าผสมกัน <laughs> เพราะอานุภาพนี่มันคือมันคลายออกหมดทุกวิชาทุกอวิชชา คลายหมดนะ ทุกวิชาทุกอวิชชานะ ขนาดพวก สวดพันยักษ์เป่ายันกรอบเพชรเนี่ย โพล่งทีเดียวก็ล้าง <laughs> ล้างหมดนะนะเพราะพวกนั้นเป็นพวกตบะตบะ นะ เราล้างหมดนะครับล้างหมด ยันเกาะเพชรสวดพันยักษ์สวดมนต์ เอ่ออะไรอ่ะ คุณไสยมนต์ดำคาถาคมพวกนี้ใช้ตบะเป็นพื้นฐานหมดเลยนะครับเหมือนกันเพียงแต่ว่าเจตนาไม่เหมือนกันในการใช้นะครับ นั่นคืออานุภาพนี้ล้างหมดนะครับอานุภาพของ เรียกว่าพุทธคุณเนี่ยล้างหมดนะครับ พุทธคุณก็ยึดไม่ได้ในพุทธคุณเองด้วยนะครับ นะ นั่นแหละ แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือ อ่าบางทีก็เกือบดีแล้วอีกนิดเดียวนะแต่ว่าดันไปฟัง หมอผีหมอธรรมที่ไม่รู้สัจธรรมอ่ะ ไม่รู้เนื้อหาการโปรดโดยอานุภาพเนี่ย แล้วก็ไปเชื่อแล้วก็โดนลากออกไป มันสมควรไหมเล่า นะ เออ แล้วมันต้องไปขีดเส้นตัวเองด้วยนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้เวลาสักเดือนนึง ถ้าไม่คลายเดี๋ยวจะไปหาอย่างอื่นทำอะไรเงี้ย โปรดเรื่อยๆเลยนะก็คลายไปเยอะแล้วไงหลายคน หลายคนก็ติดในเงื่อนไขตัวเองก็ต้องเคลียร์ให้ ล้างให้กระเทาะให้บางทีก็ต้องด่าบ้าง <laughs> เอาจังเลยเว้ยขี้เอาจังเลยอะไรเงี้ยต้องด่าบ้างเพราะอะไร เพราะตัวนั้นน่ะสิ่งนั้นคือมันสิ่งที่ปิดบังอยู่ นะพอยกเลิกเงื่อนไขต่างๆทั้งหลายที่มีอยู่หมดปุ๊บมันก็เบาออก ถึงได้เข้าใจไงสิ่งที่พูดนี่คือจริงทั้งหมดอ่ะ เออ นะ ต้องโปรดไปเรื่อยๆนะ เออ คือเวลาโปรดก็โพ่งแบบโง่ๆไปนุสติแบบโง่ๆไปแบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย อย่าเอาความเป็นตัวเองใส่เข้าไปอีกสิ่งหนึ่งคือเอาพวกเอาความเป็นตัวเองใส่เข้าไปนี่ก็เหมือนกัน ปิดบังเนื้อหานะครับ สอนแบบไหนก็ทำแบบนั้นแค่นั้นพอนะครับแค่นั้นก็อานุภาพเยอะแล้วนะ เออแต่พอใส่ของตัวเองเข้าไปปุ๊บกลายเป็นปนเปื้อน อานุภาพมันจะริบหรี่ลงริบหรี่ลงริบหรี่ลงแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเอาแต่ของตัวเองอย่างเดียวอย่างเงี้ย เออ ไอ้พวกนี้เป็นกรรมพวกกรรมเจ้าสำนักนะหรือฤาษีแปลงสาร คือมันแปลผิดแปลมั่ว <laughs> นะเออ ฟังให้ดีๆนะฟังให้ดีๆ บางคนลนลานมากเกินไปในการที่แบบ อยากจะจบอยากจะคลายอยากจะยุติแล้วอะไรเงี้ยนะรีบลนลน สุดท้ายก็ไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออ นั่นแหละ ค่อยๆโปรดไป ไม่มีอะไรเร็วเออพวกอีกพวกนึงคือพวกใจเร็วด่วนได้นะอยากได้เร็วๆ ไม่มีครับ เพราะตอนคุณไปทำเขาไว้ก็ยาวเหมือนกันเข้าใจไหม ก็ต้องค่อยๆโปรดไปคลายช่วยจบช่วยต้องใช้ความขยัน นะ อพอตอนคุณไปทำเขาก็ขยันจังเนี่ยตอนนี้คือคุณจะเคลียร์ให้เขาคุณก็ต้องขยันเคลียร์หน่อย <laughs> เข้าใจไหมขยันโปรดนะครับ หยาดน้ำบ่อยๆเทน้ำบ่อยๆนุสติเรื่อยๆนะ ขอขมากรรมเช้าเย็นมาเลยเงี้ยนะขอขมากรรมก็ขอให้แบบ แบบขออโหสิให้อภัย ไม่ได้ขอเอาการโพร่งก็เหมือนกันก็โพร่งให้ไม่ได้โพร่งเพื่อจะล้างเพื่อตัวเองจะได้หลุดอย่างเงี้ย คืออย่ามีคำว่าเพื่อเข้าไปเกี่ยวเด็ดขาดเลยนะ เออขอขมากรรมก็ขออโหสิขออภัยให้ ให้อภัยอย่างเงี้ยเออเข้าใจไหม เวลาโพร่งนุสติไปก็ให้อานุภาพ แบบไม่ต้องคาดหวังผลของการให้การโปรด ทั้งหมดนะ เออ นั่นแหละ แล้วมันจะคลายมันเองไม่มีไม่มีเราเข้าไปหลุดจากอะไรนะ อ่ามันหลุดจากตัวมันเองอย่างเงี้ย พาจบพาพ้นไป กับทุกๆภาคส่วนเหมือนกันหมดนะครับ นะคือถ้าทำได้ตามนี้เดี๋ยวก็คลายของมันเองแหละเพียงแต่ว่าอย่าไปคาดหวังนั่นเองเพราะความคาดหวังมันกดดัน ความคาดหวังมันก็คือตัวเอาเหมือนกันมันไม่ใช่การให้ที่แท้จริง โอเคเนาะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ